มาลุงใส่ให้
แกะตรงนี้
โอ้แกะตรงไหนลง ทำไปดังลุงก็จะเอาเงินให้คืนเพราะว่าเหลือเดียว เหลือเดียว
เดี๋ยวซื้อมาใหม่เหรอ
<laughs> จ้าลูก โชคดีนะที่หนูมาทัน มาทันอีหลีโชคดีเลยเนี่ย
ไปเลย
โชคดีที่หนูมาทันไงได้สีนี้สีนี้ก็เอาเลย
มันเบิ่งได้ตัวนั้นสีฟ้าเด้มาบ่ทัน
ดีล้ม มันต้องเก็บ ตรงนี้เลย
เดี๋ยวให้ลุงแกะให้ลูก
ไว้เก็บไป
เนี่ยฐานเรือนเดียว อันนี้ไว้ใส่ฐานอยู่บ้าน
ก่อนเดี๋ยวมันพูด
เอารู้ได้ไงว่ามันพูดได้เคยเล่นไหมหรือใครเล่าให้ฟัง ใครเล่าให้หนูฟังลูก
ก็ตาย ก็ตายว่าบอกว่าไม่ให้เล่น
มันกระต่ายเอาไปโรงเรียน บ่ มีใครเอาไปโรงเรียนบ้าง
ฮะ
กระต่ายกับอันนั้นเอาไปโรงเรียนอยู่วะ เอวา
ก็ไป
โอ้แสดงว่าเห็นหมูโรงเรียน
ไว้
เอวาไปโรงเรียนด้วยบ่
ใจหมด
เอวาไปโรงเรียนด้วยบ่
เอ้า
อะไรคะ
จะปิด
เดี๋ยวนะ ปิดไว้ก่อนบ่ นะใส่กล่องไว้ให้ขึ้น
ใส่กล่องไว้แล้วก็ปิด
จะไปโรงเรียนด้วยไหมพรุ่งนี้เนี่ย
เอาไป
ไหนพอดี
ไม่ต้องหา
เปิดลองอีกรอบหนึ่งไหมเปิดวิธีเปิดนะ ถ้าเปิดไว้นานๆมันจะเล่านิทานให้ฟัง นี่ มันจะมีนิทานนี่
มันจะมีนิทานเนี่ย
นี่นิทาน ถ้าเปิดไว้นานๆมันจะเล่านิทานให้ฟัง
นิทาน
กดปิดสิ
ถ้าเปิดไว้นานๆจะเล่านิทานให้ฟัง
กดปิดยังไงลูก
ปิดยังไงลูก
ปิดยังไงปิดให้ลุงเอกดูดิ
นี่เลื่อนมาอย่างนี้ ปิดแล้ว
เดี๋ยวก็ใส่ฐานไว้บนหัวมัน
โอ้ยมืออื่นไหนของเหรียญไปให้มูเบิ่งแล้วอยู่โรงเรียน
ว่าท่านหนูชอบไหมอ้าวฐานโดนเลยใส่ไว้
ใส่แล้ว
โอเคแล้วก็ปิด
โอ้ใส่ผิดกล่อง
ฮะ
ใส่ผิดมันเห็นแต่ตูดมัน
เนี่ย
ใส่ไหม
มันจะบ้าเหรอ
เห็นตูดมันยังไงนะ ต้องเห็นหน้าอะไรเนี่ย
หนูเห็นตูดหนูไม่เห็นหน้าแล้ว แล้วหนูไปเปิดดูบ้าน เอาสติกเกอร์ออก
พรุ่งนี้จะไปโรงเรียนด้วยไหมเนี่ย
เอาไป
ใส่ฐานแล้ว
เอาไปมีหางเสียงด้วยค่ะเอาไปค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายลุงเอกก่อนบ๊ายบายขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะสวยๆ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย จ้าลูกไป